สวัสดีครับ LMC Racing นะครับ วันนี้หล่อๆเลยนะ Xmax 2022 ตัว SP นะครับ หล่อมาก ก็คันนี้ที่เข้ามานะครับ ก็รถใหม่เลยนะ เพิ่งออกจากศูนย์เลย เดี๋ยวผมให้ดูใหม่ เข็นมาหรือเปล่าครับเนี่ย ที่เห็นเลยนะ กระจกตัวนิยมเลยกระจกลบจ่านะครับ ชิวหน้าเปลี่ยนใหม่ใส่น็อตเลดนะนาคม ตัว SP นะครับ อันนี้เป็นเซตหน้า2นิ้วนะ แล้วก็หล่อๆเลย ท่อ ฟูลไทเทเนียมทั้งเส้นนะครับ หล่อจัด อันนี้ล้อเดิมนะครับ ตัว SP มาเป็นสีนี้เลยนะ ให้โช้คมาด้วย โอลิน SP หล่อมาก ใครสนใจจัดทรงติดต่อมาได้เลยนะครับ เพจ LMC Racing นะ
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. 'Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space.
ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สนใจสินค้าสามารถติดต่อหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ทางเพจ LMC Racing ศูนย์รวมอะไหล่แต่งแบบครบวงจร และซื้อสินค้าครบ 10,000 บาท รับเสื้อ LMC ฟรี 1 ตัวครับ